อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณหมี อ่ะเฮ้ยวันนี้มีแขกมาใหม่นะวันนี้อ๋อช่างไฟเรา
อ่า มีมีมีโอ้มี ช่างไฟเราประจำเราเลย
อ๋อ
สวัสดีครับ
ครับผม
อ่านี
สวัสดีครับ
อ่า
่ทีม
สวัสดีครับ
มานะ
งานเราก็มาหลายคนวันนี้อ่า
นะเบียร์ด้วย วันนี้
นี่ช่างไฟเลยนะ
ใช่ครับ
นี่นี่เราซื้อตัวมาเลยนะเนี่ยเพื่อจะมาทำคลิปให้พี่ๆเขาดูเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้หัวข้อเราอะไรนะ
สิบสองกับยี่สิบสี่ใช่ครับผม
ไฟ เรื่องไฟเรื่องไฟนะเรื่องไฟสิบสองอ่ะยี่สิบสี่โวลต์
ใช่ครับ
อ่าวันนี้เรา
สองโวลต์สิบโวลต์
เรามีความรู้มาฝากพี่ๆทุกท่านอีกแล้ว
ครับ
อ่าอันนี้ เพราะว่าคุณหมีเนี่ยก็เป็นคนขายนะ
ใช่ครับ
นี่เราเอาช่างมาเลยตัวจริงนี่นะครับช่างวัดบางบัวทองนะครับเนี่ย
การันตีเลย ช่างวัดบางบัวทองครับ
อ่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องไฟเนี่ยได้หมด
ได้หมด
อ่ะนี่ช่างประจำเราเลยนะครับเนี่ยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราคำถามแรกเลยคุณหมีมีอะไรถามช่างวัดนะอ่ะเดี๋ยวไปร่มๆก็ได้นี่ก็ได้ร่มๆหลังเต็นท์เราก็ได้อ่านี่อ่าไปไปไป
เอ่อ อ่า เข้ามาครับผม
คลิปอาจจะเลียวๆหน่อยนะครับพี่ๆแต่เป็นความรู้นะครับ
เอ่อ
พี่ๆชอบก็แชร์เก็บไว้ดูกันเนาะ
สิบสองกับยี่สิบสี่แตกต่างกันยังไงครับผมไฟสิบสองกับยี่สิบสี่
อ่า
อ่าแตกต่างกันที่เครื่อง
แตกต่างกันที่เครื่อง
อ่า
กำลังเครื่อง
กำลังเครื่อง
อ่าเพราะอ่า
เพราะเครื่องมันสูบมันใหญ่เราก็เลยต้องใช้ยี่สิบสี่
อ่าอย่างนี้ใช่ไหมถ้า ถ้าถ้าถ้าเครื่องใหญ่ส่วนใหญ่จะต้องไปไฟยี่สิบสี่เพราะว่าไดเดยต้องใช้แรงขึ้นหมดถูกไหม
ใช่ ใช่เพิ่มแรงขึ้นหมด
ไดชงไดสตาร์ทเนี่ยต้องต้องแรงกว่าสิบสองผมพูดถูกไหมจักรวัด
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ
ร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบต้องใช้
เพราะว่าอย่างคันนี้นะอย่างคันนี้เรายกตัวอย่างอย่างคันนี้
นี้ อ่า
อันนี้เป็นเครื่องร้อยแรงเนี่ยนะครับ
ร้อยแรง
มันจะเป็นไฟอะไรนะสิบ
สิบสิบ
สิบสอง
สอง
สองสิบ
โวลต์
สิบสองโวลต์
สองใช่ฮะ
อ่าแล้วถ้า
เป็นร้อยสามสิบอย่างเงี้ย
ถ้าเครื่องยี่สิบสี่เนี่ยร้อยสามสิบอย่างเงี้ยเครื่องใหญ่ใช่ไหมช่างวัด
ใช่
อ่าลูกลูกสูบมันใหญ่มันจะไม่มีกำลัง
ก็ตีว่าเครื่องใหญ่ อ๋อ เพราะว่าอุปกรณ์มันก็ใช้ด้วยกันไม่ได้เลยใช่ไหมไดสตรงไดสตาร์ทนี่
หมด ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้กันเลยไดจงไดชาร์จไม่ได้กันเลย
ไม่ได้
อ๋อมันมันอย่างนี้นะมันอยู่ที่อ่ากำหนดที่เครื่องแล้วกันนะช่างวัดนะ
เครื่องกำหนดที่เครื่องซีซีเครื่องอ่ะ
อ่าถ้าว่าไอ้ข้อเหวี่ยงมันหนักอะไรเงี้ยนะลูกสูบใหญ่มันต้องใช้ใหญ่ถูกไหม
ความใหญ่ความแรง
ได้
อ่านี้พอเข้าใจกันนะครับพี่ๆว่าเอ๊ะทำไมบางคันไฟสิบสองเฮ้ยทำไมบางคันไฟยี่สิบสี่พี่ๆบางคนเขางงกันอ่าอันนี้เป็นอย่างนี้นะครับช่างวัดอ่าโอเคแล้วคำถามที่สองอะไรคุณหมีผมก็ลืมนะ
เอ่อ
คุณโจทย์เมื่อกี้
พวกอุปกรณ์ข้างในแตกต่างกันยังไงครับ
อ่าอุปกรณ์
อ่าสิบสองกับยี่สิบสี่
ไม่มีอะไรแตกต่างแตกต่างกันแค่ที่หลอดอย่างเดียวความสว่างความอะไรเท่ากันหมด
อ๋อ
ไม่ได้แตกต่างอย่างอื่น
ก็ไม่ไม่พูดถึงว่าหลอดเนี่ยใช้กันไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ใช้กันไม่ได้
สิบสองก็ต้องใช้ของสิบสองใช่ไหมยี่สิบสี่
สิบสองโวลต์ ก็ใส่หลอดยี่สิบสี่
อ๋อแต่อุปกรณ์ภายในหัวเก๋งเนี่ย
เหมือนกันหมด
ไม่ไม่มันเหมือนกันไหมพวกอย่างสมมติอ่าสมมติไฟในหน้าปัดเนี่ยมันก็เป็นยี่สิบสี่เลยใช่ไหม
หลอดเดียวกันหมดแต่ว่าเป็นผิดกันที่หลอดอย่างเดียวว่ายี่สิบสี่กับสิบสองแค่นั้น
อ๋อเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อที่ร้าน
เราต้องดู ใช่
เราต้องบอกเขาว่าเอาไปใส่รถยี่สิบสี่กับ
สิบสี่กับยี่สิบสองอ่าสิบสอง
สิบสองถูกไหมช่างวัด
ได้ เวลาไปซื้อเขาก็ต้องถามอยู่แล้วว่าใช้ก็สิบสี่หรือสิบสอง
อ๋อ
ยี่สิบสี่ก็สิบสอง
อ๋อ อ่ามันมันใช้กันไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้มาใส่ปุ๊บก็ขาดปั๊บเลย
ถ้าสมมุติเราไปซื้อหลอดสิบสองมาใส่ไฟยี่สิบสี่เนี่ย
ขาดปุ๊บเลยสว่างแวบเดียวไปแล้ว
พังเลย
เรียบร้อย
วิทยงวิทยุนี่ไม่ได้กันหมดเลยได้ไหม
เจ๊งหมด วิทยุก็ได้ยี่สิบสี่ต่อไปสิบสองก็ได้อย่างที่เราพ่วง
อ๋อก็คือเราก็ต้องแปลงเอาต้องดึงดึงสิบสองเส้นเดียวไปเลยอ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่าวิทยุเนี่ยหายี่สิบสี่มันจะยากถูกไหมช่างวัดอ่าเรา
ต้องดึงสายไปใหม่ดึง ใช่ ใช่ใช่ สามารถต่อสิบสองได้ยี่สิบสี่อ่ะ
บางครั้งเรา อ๋อ เข้าใจเข้าใจแล้วแต่ว่า หลอดยี่สิบสี่ไปใส่ไฟสิบสองเนี่ยติดไหม
ติดแต่ก็ขาด
แต่รีขาดอีกเหมือนกันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ขาดรี
ไม่แทบไม่
หลี
ความสว่าง
ติดเลยนะอ่า
ความสว่างไม่มีเลย
ความสว่างจะไม่มี
อ๋อ อันนี้อันนี้พี่ๆเวลาเลือกซื้อต้อง ต้องให้ถูกนะคุณหมีนะต้องบอกอย่างนี้นะต้องให้ถูกนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้า
ใช่ครับต้องบอกอย่างนี้ครับ สิบสองกับยี่สิบสี่ต้องย้ำเลยเวลาไปซื้อ
มันมันมันผิดไม่ได้นะของพวกนี้มันผิดแล้วมันใช้งานผิดระบบมานะอ่านะครับ
ใช่ เดี๋ยวจะไปโทษรถอีกเอ้ยรถเป็นอะไรวะอะไรเงี้ยมันก็จะลำบากอีก
อ่าใช่ใช่ อ่ะไหนเราเดินไปข้างหลังหน่อย
ครับผม
อันข้อที่สามอะไรคุณหมี
การพ่วงอะครับพ่วงสิบสองกับพ่วงยี่สิบสี่
เฮ้ยการพ่วงมันข้อสี่ อ่าคุณมั่วแล้ว
อะไร
ถามผมว่ามีข้อสามก่อนนะ
เดี๋ยว การดูแลรักษา
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็ปกติก็เหมือนสิบสอง
ดูกล้องนะคุณดูกล้องนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดต่อให้ถูก
อ่ามาดิมาดิคุยกับไมค์คุยกับไมค์
การดูแลรักษาครับผม
แป๊บหนึ่งครับพี่พี่ไมค์ร่วงมาแล้ว อ่าโอเค อ่ะการดูแลรักษาแบตเตอรี่สิบสองกับยี่สิบสี่ต่างกันไหม
ใช่ครับสิบสองกับยี่สิบสี่ต่างกันไหมไม่ต่าง
ไม่ต่างไม่ต่าง
ไม่ต่างเลย
ไม่ต่างเลยเหมือนกัน
มีแค่ว่าที่ต่างก็คือ เติมน้ำกลั่นก็ต้องเติมสองหม้อ
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่
อ่าที่เหลือก็
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนะแต่ว่าไปก็ไม่มีอะไรนะ
ใช่ครับ
ข้อดีข้อเสียของ สิบสองกับยี่สิบสี่เนี่ยมีไหม
มันก็ไม่แตกต่างกันนะ
ไม่มี
ไม่แตกต่างกัน
แตกต่างนี่
แต่
ยี่สิบสี่ต้องเสียเงินซื้อแบตทีละสองลูกนะ
ใช่ มันก็มันแตกต่างกันพูดถึงการใช้งานก็เหมือนเหมือนกันแหละ
ไม่แต่แต่ถ้าเอาในแง่แง่ของผมนะ
อ่ะก็ใช่มันก็เสียแบตสองลูก
อย่างน้อย อย่างน้อยยี่สิบสี่เนี่ยเวลาสมมุติเราเปิดวิทยุทิ้งเรืออะไรเนี่ยผมว่ายังไงมันก็ดีกว่าสิบสองนะ
ใช่หมดยาก
พอรถเนี่ยมันมีสิบสองก็มันสตาร์ทติดนะถ้าสมมุติมันหมดไปสักลูกเนี่ยถูกว่า
ใช่
ถ้าเกิดมีลูกเดียวเนี่ยหมดเลิกเลยถูกไหมอ่านะครับก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันและการพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
อ่านะมันถ้ารถยี่สิบสี่ก็ต้องใช้ยี่สิบสี่ตามเขาออกแบบมานั่นแหละถ้ารถสิบสองเราก็ใช้สิบสองไม่ต้องไปกังวลว่าทำไมต้องยี่สิบสี่ สิบสองเนาะช่างวัดเนาะเราพูดตามนี้ดีกว่านะ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญอ่าวิธีการพ่วงแบต
ก็ต้องดู
สิบสองเนี่ยผม
ต้องพ่วงให้เป็นพ่วงไม่เป็นก็ไม่ได้นะระเบิด
สิบ สิบสองเนี่ยผมว่าพี่ๆทุกคนเข้าใจกันหมดบวกเข้าบวก
เข้าใจ
ก็ได้ลบก็
ถูกไหม
ลบ
ลบ
ลบเข้าลบจบเลยติดเลยถูกไหมแต่ยี่สิบสี่เนี่ย
ก็ลบ
อ้าวมาให้
ผมว่ามีหลาย
เอามาดู
สังเกตสังเกตสังเกตเอาหลักๆเอา
คนไม่เข้าใจอ่า
อ่าเอามาดู
หลัก
อ่าเดี๋ยวไม้จ่อช่างวัดหน่อยเดี๋ยวไม่เห็นอ่านี้นะครับสายพ่วงนี่นะครับ
มาดูครับมาดู อ่ามาดูตัวนี้ก่อน
ๆนี่นี่นี่ดูดูส่งนี่เลย
ตรงไหนตรงไหน
อ่
ส่งขั้วไปเล
อ่าคั่ว
า
ย
คั่วนะ
เอาเราเริ่มจากนะพ่วงสิบสอง
อ่าโอเคครับ อ่า อ่านี่นี่นะเขาคั่วนะครับ
พ่วงสิบสองนะ
อันนี้คั่วอะไรช่างวัดเดี๋ยวถามก่อนบวกลบ
บวก อันนี้น่าจะบวกอันนี้ลบ
อ่า
อันนี้บวก
อ่า อ่า
อันนี้ลบ
อ่า ถูกต้อง
สังเกตหลักๆก่อนสังเกตเส้นลบเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะเข้ากับตัวถังถูกไหม
จะจะยึดกับตัวถัง
อ่า
แต่เวลาเราพ่วงสิบสอง
ไม่ต้อง
ไม่ใช่ว่าสิบสองพ่วงยี่สิบสี่ไม่ได้นะพ่วงได้
อ่า อันนี้ก็เป็นความรู้นะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะบางทีพ่วงกันมั่วไปหมด
มั่วไม่ได้มั่วตุ๊บเลยนะ
มั่วระเบิดถูกไหมครับช่างวัด
มีสิทธิ์
เออ นี่ครับ อันนี้แบตสิบสองนะ แบตลูกเดียวนี่แหละ
นี่ลบนะเนี่ย
อ่า
ลบบวก
ฝั่งนี้นี่บวก
อ่า นี่บวกนะครับ อ่า บวก สีแดงนี่คือบวกนะครับ พี่ๆ ดูดูดูกันดูกันนะครับไม่งงนะครับ
นี่สังเกตนะอันนี้ลบนะที่หม้อไอ้เส้นที่ยึดเข้าคัสซีนี่นะครับสังเกตไว้
อ่าครับผม อ่า นี่เป็นลบนะ
ลบนะ
อ่า ลบลบ
ลบเราก็จะหนีบบวกนี่
อ่า เรานี่บวก
นี่คือบวก
อ่า นี่นี่บวกนะครับ บวกจากนี่ไปเข้าบวก
เราไปหนีบนี่ไม่ได้นะครับ
อ่า
มันมีขั้วใกล้กันระวังหน่อย
อ๋อ ต้องหนีบตรงนั้นนะ
ได้
อ่า โอเค อันนี้คือพ่วงแบบสิบสอง
สอง
ใช่
อ่า เข้าใจแล้ว
อันนี้เราก็หนีบลบปกติ
เราหนีบข้ามลูกไม่ได้ถูกไหม
ใช่ข้ามลูกไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ไปพ่วง
แล้วก็เอาลบไปเสียบนู่นเลย
นี่เลยครับเข้าเลย
อ๋อเรา อย่างนี้ช่างวัดผมอธิบายนิดนึง
ลบเข้าลบ
มันต้องใช้ลบที่เข้าตัวถังถูกไหม
ใช่
อ๋อ มันต้องใช้ลบก้อนที่เข้าตัวถังเวลาจะพ่วง
ใช่ใช่
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว
ไอ้อย่างนี้ก็เหมือนกันถ้าสับลูกก็ได้สมมติลูกนี้ไม่มีเราก็พ่วงลูกนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว
อย่างอันนี้บวกใช่ไหมแล้วก็หนีบบวกเข้านู่น
ครับ อ๋อ
ลบเข้านี่เหมือนกันในกรณีที่ว่าลูกไหนลูกหนึ่งมันหมด
อ๋อ อ๋อ แต่ถ้าเกิดเอามาตรฐานก็คือเอาลูกใกล้ตัวถังอะนะ ส่วนใหญ่ลูกใกล้ตัวถังจะประสิทธิภาพดี
ได้
ดินดินมันเยอะ
อ่า เพราะว่ามันต้องส่วนใหญ่มันจะหมดที่ดินเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
มันมันจะไม่หมดที่อื่นนะนะ ส่วนใหญ่ถ้าเข้าดินดินดีๆเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่มันติดหมดอะนะรถ อ่า โอเค อันนี้ก็
เหลือสิบสอง
พวกสิบสองโอเคอันนี้
สองอ่า
อ่ะ เดี๋ยวออกได้เลย
ไอ้แล้วกรณีเอารถพ่วงยี่สิบสี่
อ่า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 
พ่วงยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ด้วยกัน
อ่า
ก็คือก็เราก็หนีบบวก
อ่า
ปกติ
ครับ
บวกเข้าบวกลบเข้าลบแต่ต้องเน้นจากนี่ชุดในชุดตัวถังชุดยึดกระซีเป็นหลักอย่าอย่ามายุ่งกับชุดนี้
เหมือนเดิม
อันนี้ไม่ต้องยุ่งกับชุดนี้แหละอย่างนี้เราไม่ต้องไปยุ่งขั้วนี้
อ๋อ เราก็คือ เราก็คือเราพ่วงข้างนอกไว้ยี่สิบสี่
สมมุติว่ายี่สิบสี่พ่วงยี่สิบสี่ด้วยกันลบ
อ่าก็คือเรามีแบตสองลูก เราจะพ่วงยี่สิบสี่ไปยี่สิบสี่เลย
ใช่ อ่าใช่
เราก็พ่วงลูกเดียวนี่แหละ
ไม่เอาเอาง่ายๆที่มึงไปพูดอย่างนั้นยังมัน
อ่ายังไงอ่ะ
วนลำบากก็คือเอารถเนี่ยเทียบกับหากันยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบสี่ก็ยี่สิบสี่พ่วงกันเลย
แล้วต่อขั้วยังไงอ่ะ ต้องพ่วงสายกี่อัน
ก็นี่ไงอย่างนี้ ก็ดูข้างในเป็นหลักก็คือสาย
อ่า
สายดินเนี่ยเป็นหลัก
ครับ
ก็ขั้วบวกมันจะอยู่ใกล้กันนี่เลยบวกลบอยู่ไกลนะเราก็หนีบใกล้กันนี้เลยหนีบเข้าหากัน
อ่าฮะ อ๋อ
เนาะไอตัวคันนู้นก็เหมือนกันก็คือพ่วงเหมือนเหมือนกันอย่างนี้เลย
อ๋อก็คือหนีบหนีบอย่างนั้นเลย
ใช่
อ๋อ
กรณีพ่วงยี่สิบสี่
ก็ ก็ใช้แค่ลูกเดียว
ใช่
อ๋อ
หมุนได้ยี่สิบสี่พ่วงยี่สิบสี่เลย
อ๋อ โอเค อัน
หนีบยี่สิบสี่โวลต์ไปเลยไง
แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้สิบสองพ่วงอะนะยี่สิบสี่ไม่ค่อยได้ใช้กันเราส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็จะใช้สิบสอง
เออ นะ อ่า โอเคอ่ะ
โอเค
เอา เอาแบตออก อย่างนี้ก็ อันนี้ก็ได้ความรู้นะ เรื่องไฟผมจะทำมานานแล้วแต่ไม่แม่นครับพี่ๆ ข้อมูลเราไม่แม่นจริงๆไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่แม่นอ่ะ
วันนี้เจอวันนี้ก็
เดี๋ยวจะให้ข้อมูลไปเดี๋ยวจะผิดพลาดก็เลยพอดีช่างไฟมาเดี๋ยวนี่รีบไปไหนล่ะ
ก็ วางวางดีป่ะ
อ่าพอดีมีช่างไฟมาก็
นี่เจอช่างไฟ แน่นอนกว่า
ไม่ อ่าเนี่ย
แน่นอนกว่า
นะครับ
นะครับรู้แน่นอนกว่า
ก็ ถ้า ถ้าอยู่แถวบางบัวทองนะอย่างเงี้ย
เรียกใช้งานได้เลย
อ่าถ้าอยู่แถวบางบัวทองใกล้ๆเนี่ยละแวกใกล้ๆถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟนะ
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ช่างวัดนะครับเผื่อมีปรึกษาเรื่องระบบไฟอยู่แถวบางบัวทองเนี่ยถ้าอยากจะซ่อมจากอะไรเนี่ย นะครับ
โทรได้เลย
โทรได้เลยนะครับช่างไฟเนี่ยช่างไฟที่ดีเขาเรียกว่าอะไรต้องรู้จักประยุกต์ทำมั่งเพราะบางทีรถเก่าเปลี่ยนอย่างเดียวก็ไม่ไหวถูกไหมช่างวัด
เดี๋ยวก็คุยกับ
ได้
อะไรมันพอจะแก้ไขได้นะอ่านะอันนี้ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วกันช่างวัดอันนี้ผม
พลิกแพงพลิกแพง
ช่วยช่วยกันไปเพราะช่างที่ไว้ใจได้นะอ่ะแล้วก็วันนี้เรา
ก็ ก็
ขอบคุณมากนะครับที่พี่ๆติดตามรับชมนะขอบคุณข้างวัดด้วย
ขอบคุณครับ
ครับ
นะครับที่มาช่วยแนะนำให้พี่ๆเขานะ
ครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
อ่าครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ